สร้างกำแพงบุญทำบุญเถิดนา ด้วยศรัทธา ปัญญาจะเกิด
วัดแพร่ธรรมารามครับ คุณยายมี
จะอยู่คู่เรา หลุดพ้นจากความมองเศร้า
ที่นี่ วัดแพร่ธรรมารามนะครับ จังหวัดแพร่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ครับผม คุณยายเมจินะครับ เช้านี้วันพฤหัสนะครับ ทำ รีวิวแวะกินท่องเที่ยวนะครับ วันนี้ยังอยู่ที่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่เหมือนเดิมครับผม พามาชมวัดป่านะครับ อันนี้เป็นวัดป่า วัดป่าได้เป็นวัดที่ปฏิบัติค่อนข้างจะเคร่งนะฮะสายวิปัสสนากรรมฐานนะครับ สวัสดีคุณสบายดีนะครับ